นั่งร้านแบบพับได้ เดี๋ยวจะแกะให้ดูตัวนี้ขนาดความยาว สอง เมตร กว้าง ยี่สิบห้า เซน อ่า อ่า นี่นะครับ นั่งร้านแบบพับได้ หนักประมาณ สิบห้า สิบหก กิโล ตัวที่ตัวนี้ยาวรวม สอง เมตร นี่ การประกอบก็ไม่ยากเลยนะครับ ดึงขาออกมา อ่า แล้วก็กางขาข้างตรงนี้ออก อ่า นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ดึงขาขึ้นมา อ่ะ นี่ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ความยาวรวมจะอยู่ที่ สอง เมตร แล้วก็ความกว้าง ยี่สิบห้า เซน ความสูงเนี่ยสามารถปรับได้ที่ เก้าสิบห้า เซนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปรับความสูงนะครับ ตัวนี้เป็นที่เหยียบขึ้น เป็นที่เหยียบขึ้น ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เหมาะสำหรับช่างฝ้า ช่างหลังคานะครับ สบายมากนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ไม่ต้องแบกนั่งร้านหนักๆแล้ว นั่งร้านแบบพับตัวนี้ใช้ได้เลย ใครสนใจนะครับ ลองกดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยครับ